อ๋อสีดอ
ต้องนอนแล้วล่อเท้า
คุณไม่รับนะให้งานไปจับผม
เขาลงมาเขาลงมาเล่นนะคะ
เพิ่งให้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เออผม อ๋อยังค้างอยู่
ช้างแม่ช้างสวยด้วย
ทำอะไร ง่ายนะ
ประมาณแม่มันก็น่าจะประมาณยี่สิบ
สบายขอสบายสวย
ต้องต้องเอาเนี้ยล็อกไว้ก่อนค่ะเออให้เหนียวล็อกไว้ก่อนได้อยู่
ทำไมแผ่นนี้
มันจะอยู่ตามปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้ได้ แต่ถ้าถ้าถ้าสามนิ้วหมดนะถ้าสามนิ้วหมด อ๋องั้นก็ไม่ใช้เราไป นี่ก่อนก็ได้ตัดอื่นอ่ะมันต้องมี เราต้องใช้อยู่ข้างล่างที่หน้าเนี่ยอยู่ข้างล่าง
มันมันรัดแต่มันไม่เยอะเหมือนข้างบน
นี่หายไว เลเซอร์
อ๋อเลเซอร์ค่ะ
ได้จ้ะบนบนมันงอกเลย
เผื่อตัวนี้พี่ด้วยเล็บพี่จะได้งอก
เนื้อเนื้อเนื้อข้างหลังข้างล่างจะได้ขึ้นมาเร็วๆด้วย ขึ้นยาเนี่ย โอ้ย
รองเท้าพอดีเลย
รัดเลยจ้ะเห็นรัดตรงนี้ฟันขึ้นไปหน่อยจ้าจ้า
โอเคไหม
ไม่ได้มาไม่กี่วันนะมั่ว
เอายังไงก่อน
ไปเล่นกันเถอะ
ก็ได้ที่ พ่อเขาล็อกได้
อันนี้ออกก่อนกันได้นะ
อ่ะด้านหลัง
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก
อ่ะด้านหลัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยด้านหลังหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับช่วยหนูหน่อยครับ ช่วยหนูหน่อย
แล้วมัง
เดี๋ยวค่อยล้าง เดี๋ยวลูกเขาจับ
เป็นไงคนยืนไม่ออก
เจ็บแล้ว
เราเนี่ยกินน้องก็
แดงแดงวันนี้แดงแดง
ให้ต่อไป ชาวบ้านได้รู้นะ เขาสนใจ เมื่อเช้าไม่คุยกับเราเลยนะ วันนี้ร้องน้อยไหมเวลาร้องน้อยลงไหมเวลาทำแผล
แดง แผลดี
ก็เท่ากับปาฏิหาริย์นะ
เล่นละ
เมื่อเช้าก็มาเยี่ยมมันมันมันก็จะอยู่กับมันตรงนั้น เดินเล่นเล่นเดิน
อ่า
เออ ไอ้ท่ามันก็เดินดีเหมือนกันนะ
วันนี้เขาสูงหน่อย
ได้ดูท่ามันดิ ต้องให้พวกอะไรนะพวก พวกแดนเซอร์มาดูท่าช้างเดิน ต้องเปิดเพลง Elephant Walk ไหม ฮะ ดีไหม ที่เราทำอะไรฉีดยาป่ะ
อ่าวัดไข้ครับ
เอ๊ะคุณหมอพรุ่งนี้คุณหมอมาทำ แล้วเราก็ก็รายงาน
เดิมที่ไว้ เราก็รับ